ตัวแปรของคู่นี้
ไม่โมว่าคนจะสนุกค่ะคนจะสนุกกับ character นี้ค่ะ
ก็คือ character นี้มันได้ใจคนดูเหรอ
มันซับซ้อนแล้วมันก็แบบอู้เอ้ยอะไรอะอย่างเงี้ยค่ะ
มันต้องยังไงมันต้องวางแผน
มันต้องวางแผนแล้วมันสรุปดีหรือไม่ดีงง
โอ้
เล่นเองงงเองว่าเอ้ยเราดีหรือไม่ดีหรือเอ๊ะยังไงงงค่ะ
ดีเปล่า
แล้วสรุปเราเล่นจบแล้วเราเป็นคนดีหรือว่าเราเป็น
ยังไง
ไม่ได้บอกไม่ได้ไงเพ้ราะว่าทุกคนต้องไปดู10
โอ
ตอนค่ะ
กลับมาร่วมงานกับบ้าน
บ้านหลังเดิม
ที่คุ้นเคย
มาดูเคยเหมือนเดิมค่ะทุกอย่างเหมือนเดิม <laughs> ทีมงานที่ยังอยู่ก็ยังอยู่อย่างนั้นเหมือน
เอ๊ะ
มันเป็นคำตอบที่ดีไหมอันเนี้ยคำตอบที่ดี
เดิมค่ะ
เป็นเรื่องที่ดีอีก
เป็นคำตอบที่ดีนะ
เอ๊ะไม่รู้แล้วแต่จะคิดค่ะ
เออ
ก็คือบรรยากาศเหมือนเดิมที่เคยเจอ
เหมือนเดิมทุกอย่างค่ะ
อย่างเวลาเราไลฟ์สดหรืออะไรเงี้ยมีคนมาถามว่าทำไมพี่โมไม่เล่นละครทำไมไม่รับละครบ้าง
คือด้วย โมอยากเล่น character แบบที่น่าสนใจแบบที่โมรู้สึกว่าอุ๊ยอยากเล่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คำว่าน่าสนใจของโมมันคือ
มันยากมากเลยอ่ะมันเป็นใช่มันยากมากเพราะว่า
ใช่
มันต้องเป็นบทที่อ่านแล้วแบบเฮ้ยมันใช่อะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะเราอายุขนาดนี้เราเล่นมาเยอะแล้วมากๆเหมือนกันเพราะฉะนั้นอยากเล่นอะไรที่แตกต่างค่ะ
แต่คนคาดบอกว่าถ้าโมมาโมต้องฟาด โมต้องแบบ ยืด
เออใช่ใช่
เออมันต้องขนาดนั้นสำหรับเราถ้าบทอย่างนั้นน่ะ
ด้วยค่ะมันอยากเล่นอะไรที่มันสนุกอ่ะเอาง่ายๆแล้วอย่างเรื่องเนี้ยทั้งแบบมีพี่ป๋อมีตรงๆต้าห์อู๋ออฟโรดคือมา mix รวมกันนี่คือแบบสนุกมากเลยอ่ะในกองอ่ะค่ะ
มันคาดเดาไม่ได้ไหม character เราอะ
ใช่มันคาดเดาไม่ได้แต่สุดท้าย
ปากแดงขนาดนี้
เออ
เป็น feel ไบโพล่าเหรอเธอ
เป็นคนดี
ไม่ไบโพล่าคือตรงๆในเรื่องไบโพล่าคือตรงๆเราเหรอ
เป็นคนดี สรุปเล่นเป็นโม
เป็นคนดี
เป็น
เล่นเป็นคนดี
คนดี
โอเค
ค่ะ
คนดี
เล่นเป็นคนดี
มีบอดี้การ์ดด้วย
มีบอดี้การ์ดด้วยอุ้ยถ้าเล่นเป็นโมโมก็อยากจะมีบอดี้การ์ดเหมือนกันแต่ว่าเราไม่มีไงชีวิตจริงอ่ะ
คือเพราะว่าหลายคนรู้สึกว่าเราไม่รับละครเพราะเราไปเอาดีทางด้านเป็นอิน
TikTok
ใช
ฟูเป็น TikToker
่ TikToker เป็นแบบ
อันนั้นทำเล่น
เออ
โอ้โหทำเล่นแต่
แต่มันได้เงินได้ทองอยู่นะ
แต่มันจริงจัง
ทำคืออยากเล่าอ่ะเหมือนมันเจออะไรแล้วมันอยากเล่าให้คนฟังอะไรอย่างเงี้ยค่ะแชร์
เออ ตอนแรกโมคิดไหมว่าทำไปแล้วจะมีคนอยากฟังเราไหมหมายถึงว่าตอนแรกเลยอะ
ไม่เลยอยากเล่าที่อยากเล่าไม่ได้คาดหวังว่าจะมีคนมาดูด้วยคืออยากลองว่าเอ้ย
เออ
คือโลก TikTok มันเป็นยังไงนะอยากรู้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยเล่าเรื่องตัวเอง
แล้วเป็นไงบ้าง feedback ในคลิปแรกเลย
กลายเป็นว่าเอ้าคนชอบดู
แชร์
แบบตลกดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะค่ะ
เพราะว่าเราช็อต feel ตลอด ช็อต
ด้วย shot feel ด้วย
ทุกอย่าง
เพราะหลายคนก็ชอบท้าทายระบบ
ด้วยค่ะเราก็ชอบเล่นด้วยไงคนท้าทายระบบ